อ่ะ เดี๋ยวเราจะติดกันสาดกันนะครับคันนี้เป็น Fortuner นะครับ Toyota Fortuner ปี สิบห้า นะครับโฉมนี้เขาเรียกโฉมคุกกี้นะตัว รถเนี่ยเราต้องทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับอันนี้ผมแกะอันเก่าออกแล้วก็เอาอันใหม่มาใส่แทนนะครับแต่ว่าอันเก่าเนี่ยตอนผมแกะผม จัดการลอกกาวเรียบร้อยแล้ว ต้องเอาให้สะอาดนะครับไม่สะอาด มันจะแปะไม่อยู่แกะออกมาแล้วก่อนติดทาบดูก่อนว่าใช่ไหมนะ ทาบดูก่อนที่จะลอกกาวนะครับเนี่ยแกะออกมาแล้วนะครับก่อนก่อนติดนะทาบดูก่อนว่าใช่ไม่ใช่นะอันนี้ข้างหลัง โอเค นี่ นะ เอาข้างหน้ามาทาบด้วย โอเค นะหลังชนหลังนะครับ หลังชนหลังก็คือขอบชนขอบเลย วิธีการแกะวิธีการติดนะครับให้เรา อันหลังเนี่ย เนี่ยอันหลังเนี่ย แกะออกไปเลย อันหลังนี่แกะออกไปเลยแล้วก็อันบนเนี่ยแกะนิดเดียว แกะให้พอลอกได้นะครับ นี่แกะอย่างนี้เห็นไหมแกะให้พอลอกได้อย่างนี้นะ ข้างหน้าเหมือนกันแกะหน้าแกะหลังเลยนะครับ นะให้พอลอกได้อย่างนี้เสร็จแล้วเราติดเข้าไปทั้งแบบนี้เลยนะ ปึ๊บ จับกดเข้าไปก่อนนะ แล้วก็คาไว้อย่างนี้ก่อนอย่าเพิ่งทำอะไรเขาปล่อยไว้อย่างนี้ก่อนเอาข้างหลังมาทาบดูครับ โอเคไหมสูงต่ำได้ไหมนะครับดูก่อนนะ โอเคปุ๊บลอกกาวครับ อย่างที่บอกเหมือนเดิม อันบนลอกเลย อันยาวเนี่ยลอกหน่อยเดียวลอกให้ดึงได้ นี่นะครับแล้วก็ข้างล่าง ลอกให้ดึงได้ เสร็จแล้วเอาไปกดไว้ครับเหมือนเดิม นี่ ที่ทำอย่างนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้ามันถ้าเราติดไม่ตรงเนี่ยเรายังพอเลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้นะครับเห็นไหมมันยังแกะได้เพราะกาวชิ้นยาวยังไม่ยังไม่หลุดโอเค พอได้อย่างนี้แล้ว ไล่ครับกดแล้วก็ลอกกาวตาม เห็นไหม แต่ระวังนะครับถ้าเรากดแน่นมากเดี๋ยวกาวจะแกะไม่ออก นี่พอพอพอมันลอกได้ปุ๊บมันอยู่ทรงแล้วเอาออกแม่งเลย กาวออกไปเลยเอากาวออกเสร็จแล้วก็ค่อยๆดันนะครับค่อยๆดัน กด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 ลงไป นะ ข้างหน้าก็เหมือนกันครับ ลอกแม่งออกได้ เพราะเราไม่ได้แกะแล้ว เมื่อก่อนอ่ะผมจะลอกไปกดไปลอกไปกดไปแต่บางทีมันจะติดนะครับแล้วสาแล้วไอ้ตัวไอ้ที่ติดกาวข้างหลังมันจะหลุดอยู่ข้างในต้องแงะอีกนะครับเสียเวลาเรา โอเคเนาะ อย่างนี้ได้เสร็จแล้วเอาผ้ากดอีกทีหนึ่งหมอเอาผ้ากัน นี่นะครับเอาผ้าลูดมันทับอีกทีหนึ่ง กดไปมันจะได้แน่น ปึ๊บ กันสาดอันนี้มันไม่ได้ทาบกับกันสาดอันเดิมนะครับไอ้รอยเนี่ยใช้ไปเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆจางนะ แค่นี้เป็นอันเรียบร้อยนะครับอีกข้างทำเหมือนกันแนะนำพอติดแล้วนะครับอย่าเพิ่งล้างรถนะเอารถไปจอดตากแดดไว้เลยยิ่งร้อนมันจะยิ่งเหนียวตากแดดทั้งสองสามวันนะครับมันก็จะหลุดยาก ที่หัวใจสำคัญของการติดนะครับ ทำความสะอาดเขาให้ดีพอทำความสะอาดดีปุ๊บมันจะติดอยู่แน่นโอเคเรียบร้อย